มื้อนี้สิปู่ลาวสิพาไปจุดธูปเลยค่ะ หม่องที่มันแตกอันสามตัวสองสามงวดนี่ล่ะ ปู่ลาวพามาจุดธูป มานำลาว มานำปู่ ปู่พามาจุดนะคะ โอ้ย พี่น้องเฮาเบิ่งแล้วรวยดีใจนำเด้อค่ะ เด้อ พากันได้โชคหลายคนนะคะ พากันได้โชคหลายคน บางคนก็ได้สามตัวตรงพุ้นดิ บางคนเพิ่นของก็เห็นเทื่อแรกเนาะ เพิ่นก็ได้สามตัวตรง แต่ว่าเพิ่นซื้อหน่อยนะ ซื้อบาทหนึ่ง 2 บาทพี่น้อง บาทหนึ่ง 2 บาท สามตัวตรงนี่มันก็ได้หลายดิพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ได้ดิ เอ้า บัดนี้ปู่ลาวสิไปจุดธูปนะคะ
ให้เฮ็ดหลายๆ
นี่ค่ะเด้อ หม่องที่ปู่เพิ่นมาจุดธูปนี่ล่ะพี่น้อง เป็นอันศาลาไม้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ปู่ลาวสิจุดธูปสู่เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ดอกเก่าที่ปู่ลาวจุดมึง เบิ่งก่อน ดอกเก่า โอ้ นี่ได้ดอกเก่าที่ปู่ลาวจุดนะคะ ดอกเก่า
เอาไปเรื่อยไปเลย บ่ขึ้นไปเหยียบไปเหยียบ
พี่น้อง นี่เด้อดอกเก่าที่ปู่ลาวจุด ที่มันออกตรงๆเลยนะคะพี่น้องคะ ที่มันออกตรงๆ วันนี้ปู่สิมาจุดให้อีกนะคะ พี่น้องคะ ปู่ลาวกำลังจุดเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ปู่ลาวสิจุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปู่ลาวสิจุดธูปนะคะ แนวทางสองอย่างคือเก่าล่ะ พี่น้อง ถ้ามาเบิ่งว่าปู่ลาวสิได้ตัวใดนะคะพี่น้องคะ
วันที่เท่าไหร่ เปลี่ยนบ้าน ที่เป็นบ้าน เขาเนี่ย จุดแบบนี้ มันก็เลยให้มี
พี่น้อง 4มาแล้ว 4มาแล้ว แล้วก็3เด้อพี่น้องเด้อ 4มา 4แล้วก็3ค่ะพี่น้องค่ะ ฮ่า คือได้ตรงกันกับเบิ่งแล้วรวยแท้เนาะวันนี้เนาะ เบิ่งแล้วรวยกับฝันคือกันพี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าความฝันสู่ฟังแต่ว่าให้ของปู่นั่นก่อนเดี๋ยวสิว่าเบิ่งแล้วรวยหลอก <laughs> พี่น้องคะ4มาแล้ว3มาแล้ว คือกันกับที่แอดฝันที่แอดบอกย่า 4มาแล้ว3มาแล้ว ฮะ มี4มี3มี4มี3มันคือที่แอดบอกที่ยายฟัง นี่นี่ มี4มี3เลยค่ะพี่น้อง ตัวสุดท้ายสิเป็นตัวใดพี่น้องมาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นนะคะตัวสุดท้าย พี่น้องมาแล้วตัวสุดท้าย รุ่นจนเหี่ยวหยอดตัวสุดท้ายเป็น3เด้อพี่น้องเด้อ433นะคะชัดธูปดอกนี้ชัดนะคะ433พี่น้อง433มื้อนี้มาจุดธูปนำปู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ433นะคะพี่น้องค่ะ433เนาะ433ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อหม่องที่ปู่เราอันทำวัด นะคะหม่องนี้ล่ะหม่องที่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้ปู่ทุกงวด626กับหม่องนี้นะคะหม่องที่ปู่เราทำวัดนะคะพาพอออกไม่ออกเพิ่นทำวัดหม่องนี้นะคะ
ดอกเก้าอยู่ข้างกัน
ดอกเก่าก็อยู่หันแต่ว่าดอกเก่านี่มันบ่ค่อยชัดปานใดพี่น้องแต่ว่าดอกนี้ชัด433เด้อค่ะพี่น้องเด้อ433ชัดมากๆเลย เนาะ เพิ่นศักดิ์สิทธิ์นะคะ ยามพ่อตู้อยู่นี่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย เป็นศาลาใหม่นะคะเป็นศาลาใหม่ย่ำประตูนะคะ433เด้อพี่น้องเดี๋ยวปู่สิมาสรุปอีกเทื่อนึงว่าปู่เล่าฝันบ่หรือว่าจังใดเนาะเดี๋ยวมาฟังปู่เพิ่นสิเว้านะคะพี่น้องโอ้เพิ่นมีแต่ของเก่าของแก่เด้อพี่น้อง ของ อันนี้ระฆังว่าเป็นของนี่พี่น้องอันนี้ระฆัง กราบนมัสการด้วยค่ะปู่ไปจุดธูปมาค่ะ
เอาเจริญพร เป็นจังไดน้อได้เฮนำปู่หมดประเทศบ่น้อ
ได้เฮ่เหรอคะปู่คะ
<laughs> สามตัวตรงๆเลยเนาะ
ค่ะ
มาตรงๆเลยนี่ล่ะสองหวดแล้ว
ค่ะ
มื้อวันที่อัน
15
15ก็ก่อนสิเข้า16มันก็626เนาะ
ค่ะปู่
626 626มาสามตัวเลย
ค่ะ
บัดนี้ก็ มื้อนี้ก็วันที่ มื้อคืน18เนาะ
18ค่ะ
18ก็มาสามตัวตรงๆเลยบัดนี้เป็นเลขธูป
ค่ะปู่ ค่ะ
นี่ล่ะผู้ว่ามันมีอยู่กับดวงไผมันเด้อ ตัวผู้มักมันก็บ่มาจังซี่ล่ะนี่ล่ะผู้ก็ขึ้นให้บอกให้เอฟ
ค่ะ
มินขึ้นให้เบิ่งอยู่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
795ตรงๆเลยเนาะ
ค่ะ
795ตรงๆเลยตัวที่แอดมินนั่นขึ้นให้เบิ่งก็เลยบัดตัวผู้มักมันก็บ่ออกจังซี่ล่ะนี่ล่ะมัน ครับจะเอาเจ้าความผู้ไหลเอาความเจ้าของนำ <laughs> เอาความ FC นำเบิ่งเอานำเอา
ค่ะปู่
ตัวผู้มักมันก็บ่ออกจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เอา FC เบิ่งที่ตัว มันสิแม่นตัวดวงเฮานั่นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเพิ่นให้นี่คือตรงเป๊ะเลย
ค่ะ
795เลย
ค่ะ
นั่นล่ะ ตัวผู้มาวงผู้เพิ่นมาวงตัวอันกลับหัวบัดนี้เนี่ย ตัวกันกลับหัวมันเพิ่นบ่แม่นเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยตัวปู่เบิ่งอยู่เอ้าปู่ตอนว่าเบิ่งเข้าคลิปปู่ว่าเอ้าปู่ไปวง165ได้จังได๋ซั่นเด้เพราะว่าไปเห็นเพิ่นเห็น795นะ
ธูปก็จุดได้795เด้ค่ะปู่
ปู่มาเข้าเบิ่งเห็นนั่นเข้าเบิ่งอยู่ในคลิปของแอดมินก็ห้วย แม่นวงบ่ถูกตัวแล้ววันนี้ซั่นดอก
ค่ะ
พอทะเลออกมาก็แม่นอีหลีบัดได้แท้นี่ตัว จุดธูปตัวตรงๆเลยเนี่ยตัวตรงๆเลยเนี่ย
<laughs> ก็ยังว่าอยู่
ตัวจุดธูปเนี่ยปู่จังได๋ไปว่าอัน วงให้ตัวอัน ตัวบ่แม่นจุดธูปนะตัว65พุ่นนะ
เออค่ะปู่
ปู่ก็ว่าโอ้ยมือจังได๋ยังพาไปจังซั่นสั่งบ่ใส่ตัวแรกๆนี่ตัวจุดธูปนี่นะซั่นดอก
ค่ะ
นี่ล่ะ อันเก่าเนาะหลักฐานเนาะ
ค่ะปู่ค่ะ
เอาอันแล้วก็แล้วไปแล้วเอามื้อนี้เนาะ
ค่ะ
เอามื้อนี้บัดนี้ เอามื้อนี้ครับนี่ละพาแอดมินเพิ่นไปขอนำปู่อีกนี่ก็เลยขอต่อนี่เด้อปู่เอ้ยสนอกให้ FC ได้หมดหนี้หมดสินนี่เด้อสนอกทั้ง FC แอดมินละให้ได้ปลดหนี้ปลดสินสู่ผู้สู่คนเนี่ยเด้อสนอกสามตัวตรงๆอีกเด้อปู่สนอก <laughs> ขอเพิ่น
ค่ะ บางคนเพิ่นก็โทรมาโอ้ยเหลียใจบ่ได้ซื้อว่าซั่น
เอาบ่ได้ซื้อมื้อนั้นก็เอามื้อนี้ก็ได้ดอก
ค่ะ
เอาก็พิจารณาเบิ่งอันนี้อันอยู่ทางท้ายนี่ก็สิมีสองคู่นี่อยู่ท้าย มัน แอดมินเพิ่นสิขึ้นธูปให้เบิ่งดอกเพราะว่าอยู่ท้ายนี่ เลข3นี่จะเป็นหาง บ่เป็น7ก็เป็น 1อันนี้ละเพราะว่าอันนี้คือตัวเห็นมาตรงๆแต่ว่าบัตรธูปที่หมดนี่
ค่ะ
หางเลข3นี่ขึ้นเป็นเลข7หรือเลข1นี่ละ กูก็เลยว่าเอาเป็น437แล้วก็431ไว้นำ
ค่ะ ค่ะ
เป็นตัวนั่น นี่ละ ขอเลขธูปเพิ่นก่อนเบิ่งกับเบิ่งมื้อแลงอีกฮะเที่ย หาเที่ยนั่นเพิ่นมาเข้าฝันปู่เนาะ
โอ้คือตอนนี้ปู่บ่ทันได้ฝันหยังแม่นบ่คะ
คัน ยังฝันยังก็จำบ่ได้นะเพราะว่าคือมื้อนั้นล่ะคือมื้อปู่ไปกองสลากนั่นล่ะคือเพิ่นให้เลขธูปแล้วปู่เพิ่นยังฝันไปอีกอยู่นะเพิ่น
ค่ะ อืม
ก็เลยบ่ให้เพิ่นก็เลยว่าคือเลขมัน ขอได้อยู่พี่แล้วนะ
ค่ะ
ขอเลขธูปได้อยู่พี่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวปู่มื้อแลงหาเที่ยมีนิมิตฝันเบิ่งก็รอเบิ่งอีกคลิปนึงเด้อ
ได้ค่ะปู่ค่ะ
ให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปให้เบิ่ง
ค่ะ
เพราะว่าหาเที่ยปู่ฝันมื้อแลงเพราะว่ายังอีกคืนหนึ่งอยู่เนาะ
ค่ะ
จังสิแม่นมื้ออื่นออกแม่นบ่
แม่นค่ะ
นั่นล่ะเพราะว่าได้อีกคืนหนึ่งอยู่หาเที่ยก็สิแม่นเพิ่นสิได้มาเข้าฝันปู่ดอก
ค่ะ
อันนี้เฮาก็พิจารณาไปเบิ่งก่อน
ค่ะ
เพราะว่านี่ก็ขอเพิ่นจังซี่ล่ะเพิ่นก็ให้จังซี่ล่ะเนาะ
ค่ะปู่
อันนี้เป็นเลขธูปนี่ล่ะเม็ดเดียวเอาปู่สิวงกลมให้เด้อ
วงให้มันถูกตัวเดียว
<laughs> นี่ล่ะ อันหาเที่ยมันเป็นอัน7หรือเป็น1เฮาก็จังเอานั่นเอาแต่ว่าตัวเห็นคักๆนี่คือตัวนี้ปู่วงบ่ถือเนี่ยนี่น่ะเนี่ยตัวเนี่ยโปเนี่ยโปตัวเนี่ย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 ตัวเพิ่นที่ให้เห็นเนี่ยปู่วงกันน่ะมันจังว่าสิแม่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ตัวที่จุดเห็นเนี่ยปู่มันไปวงตัวพี่มันบ่แม่นเด้อเอานี่เอากูสิวงให้เด้อบัดนี้เด้อเอาตัวมันแม่นบัดนี้ล่ะนี่ล่ะเอา
ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะวงให้จักคู่ตัวที่จุดเห็นนี่ล่ะแต่อันนี้หางมันบ่เป็น7กับเป็น1นะปู่เบิ่งนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้แอดเบิ่งในตัวธูปนำ
ค่ะ
เพราะว่าหางเป็น บ่7กับ1อยู่ท้ายนะเอาก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะ ปู่ก็ให้จังซี่ล่ะเอาขอเพิ่นอีกต่องวดหาเที่ยนั้นก็ให้เพิ่นให้เข้า3ตัวอีกคือเก่าเนาะให้ตรงๆเด้อปู่เอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนี่ล่ะปู่ก็ขอเพิ่น
ค่ะ
ขอฝาก FC แอดมินนี่ล่ะ ให้เข้าให้แม่นอีกก็2งวดแล้วเนาะ
ค่ะปู่ค่ะ
นี่ก็เป็นคันแม่นเข้าอีกก็สิเป็น3เนาะ
ค่ะ
คือ6 2 6ก็เข้าเป็น3ตัวตัวเนาะ
ค่ะ
แล้วมื้อคืนนี่ตรงๆเลยล่ะมื้อคืนนี่
ค่ะ
795เลย
ค่ะ
ตรงๆเลย แค่ได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่
เอาให้ผู้สิอวยพรให้เด้อทั้ง FC แอดมินมีโชคมีหมานสู่ผู้ทุกคนเฮงๆปังๆมื้ออื่น
ค่ะ ค่ะ
2 ทุ่ม ได้ปลดหนี้ปลดสินสู่ผู้ทุกคน ได้เฮนำปู่เมิดประเทศเลยเด้อ
ค่ะ ค่ะปู่
เอา ได้สู่ผู้ทุกคนปลดหนี้ปลดสินเอาเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เป็นแนวทาง2อย่างคือเก่ามื้อนี้ปู่เราจุดธูปนะคะได้433นะคะพี่น้องคะ433นะคะโตกันมี437กับ431เด้อค่ะพี่น้องเด้อปู่เราก็วงมื้อนี้วงให้ตัวที่มันออกในธูปเลยนะคะพี่น้องคะคือ433เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ปู่เราวงผิดจะได้พี่น้องจุดได้795จุดได้795แล้วมาวง165พี่น้องแล้ววงผิดเมื่อวานนี้แต่ว่าตัวที่จุดได้ก็คือ795นะคะพี่น้องคะเอา แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะและก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันไหมก็ไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ